มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยังอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลงของเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม กำลังจะกลับบ้านครับ อาจจะเป็นเที่ยวสุดท้ายหรือยังไงก็ไม่แน่ใจ นะครับ เดี๋ยว ค่อยดูกันต่อไป ค่อยดูกัน นะครับ โอ้ยเนาะ คือผมจะว่าวางเลยอะนะครับ มันพูดไม่ออกครับท่านผู้ชม ว่าออก แล้วก็เห็นอย่างว่าถึกเลย ไม่มีแรงที่จะเหยียบคันเร่งด้วยซ้ำนะครับ ผมอยู่มา9 ปีนะครับ9 ปีบริษัทนี้นะครับ9 ปี แล้ว ทุกอย่างวางแผนไว้นะครับ ตอนนี้กำลังจะพัง นะครับ ถือว่าพังเลยแหละเพราะว่าตัวงานตัวนี้เป็น โอ้สำไรได้หลักผมเนาะจากผมที่วางเลยเนาะ ทุกอย่างที่ผมซื้อมานะครับไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถดำรถไถนะครับ ผมไม่อ่านเอาแบบ บ่อ่าน รายได้ของพวกมูนั่นนะครับ ผมจะอ่านรายได้ของรถตัวนี้ไปใส่งวดมันเถาะ ผมจะอ่านเอารายได้ตัวของรถล่องไปใส่งวด ไปใช้งวดนะครับ เพราะว่าอย่างไรผมย่านผมช็อตนะครับถือว่า รถล่องนี่ถือว่าเป็น ผมมันถือว่ามั่นคงเนาะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็แบบ มันก็ไม่มั่นคง นะครับ เพราะว่าอย่างที่เพิ่นที่ขายนะครับ รถของผม คันนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็เจ้าก็มาเบิ้ง 3-4 รอบนะครับ แต่ ไม่รู้ว่าได้กันหรือเปล่านะครับวันนี้ก็จะเจ้าใหม่มาอีกนะครับเจ้าใหม่มาอีก3 เจ้าครับ ตอนนี้รอผมอยู่ที่สระบุรีนะครับผมกำลังจะเอารถไปให้เขาดู นะครับ เอารถไปให้เขาดูนะครับ อยู่ที่สระบุรี ไม่รู้ว่าเฮียทางไหนนะครับ เหมือนแห้งพี่น้องว่าซื้อนะครับ ถ้าวันหนึ่งผมไม่ได้ขับรถล่องแล้วท่านผู้ชมยังจะติดตามผมอยู่ไหม นะครับวันหนึ่งผมไปอยู่บ้านนะครับ ทำคลิปรถไถรถไถนารถดำรถเกี่ยวให้ท่านผู้ชมได้ดู ท่านผู้ชมจะยังจะติดตามผมดูไหมนะครับ ไม่มีถนนในกรุงเทพให้ดูนะครับ ไม่มี บรรยากาศตอนลงปูนให้ดู คนงานลงปูนให้ดู ไม่มีบรรยากาศท้องถนนให้ดู มีแต่ทุ่งนาล้วนๆ ต่อไป นะครับ ยัง ท่านผู้ชมยังจะติดตามผมอยู่ไหม คิดเบื้องว่าบ่มีแห้งก็สิแบบ จะทำคลิปทำอะไรอะคิดดูแบบ ไม่มีกระกีกระใจจะทำอะครับท่านผู้ชมเข้าใจผมเนาะ นะครับ มันเหมือนตอนแบบ ถือผู้สาวทิม อย่างที่ไหม ลักษณะไหมความรู้สึกตอนนี้นะครับเหมือนอกหัก ยังไงไม่รู้นะครับ อย่างว่านะครับ ไม่โดนกับตัวคงไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะรู้แล้ว <laughs> ว่ามันเป็นยังไง นะครับ แต่ลักษณะถ้าเป็นคันเบอร์5นะคันเบอร์5ที่ขายของพี่ยาวพี่ยาวแกก็เพิ่งจะมาอยู่นะครับแกก็คงจะไม่เสียใจมากหรอก แต่ของผมนี่มันโอ้9 ปีครับท่านผู้ชม9 ปีครับที่อยู่น้ำเพิ่นมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแบบ จะหันไปทางไหน นะครับ ลูกกับกำลังที่เข้าโรงเรียนพี่น้องนะครับ เฮียนซ่านกับกำลังสั่ง นะครับงวดรถกับกำลังที่เบิดก็ได้เครื่องนึงแล้ว นะครับ โอ้มาเจอแบบนี้นี่แบบ จุกครับมันจุกจุกอยู่ข้างในนะครับพูดไม่ออก ยังว่าแล้ววะ เพิ่นบ่มีกำไรเพิ่นก็สิขายคือจังได๋ คือเฒ่าแก่ผมเขามี หลายธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจรถดำอยู่บ้านนะครับกับรถแมคโคร นะครับแกก็มีอยู่บ้านนะครับ แกก็เลยไม่น่าจะห่วงรถล่อง แต่ก่อนรถล่องมี2คันแกก็ขายไปแล้วคันหนึ่งเหลืออยู่คันหนึ่งคันของผม นะครับตอนนี้ก็กำลัง จะขายแล้วนะครับ คือคนมาดูแล้ว ส่วนราคานั้นผมก็ไม่ทราบกับทางผู้ใหญ่เหมือนกันนะ แต่รู้แต่ว่าเพิ่นให้มาเบิ้ง เอารถไปให้เพิ่นเบิ้ง เท่านั้นนะครับ แล้วก็รอวันที่แบบจะขนของลง โอ้ย แบบสายฟ้าแลบมากเลยครับแบบนี้ <laughs> ลักษณะแบบไปแบบสายฟ้าแลบมากเลย ไม่ได้ตั้งหลักตั้งตัวอะไรเลยนะครับนี่ คันรู้จักว่าที่ขายจังหวะนี้ข่อยบ่เอาลูกดอก ข่อยบ่ซื้อดอกรถอะ รถดำรถเกี่ยวข่อยบ่ซื้อไว้แท้ <laughs> แม่นบ่ครับ ผมไม่ซื้อมาหรอก <laughs> ซื้อมาให้หนังซื้อมาแล้วก็สิมายากแบบนี้นะครับ โอ้แบบช็อตหมดเลยช็อตหมดบ้านทั้งบ้านพ่อบ้านแม่แล้วก็ บ้านผมอีกนะครับ พ่อแม่เพิ่นก็ได้อยู่ได้ใช้น้ำผมอยู่กันนะครับ โอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ที่ ถนนพระราม3นะครับท่านผู้ชม ถ่ายไปก่อนหามากรุงเทพหาลืม จะได้ย้อนดูคลิปเก่าๆก็คงจะคิดถึง เลยแหละ เนาะ คิดถึงเจ้าคันนี้นะครับ ถือว่าเจ้าต้นทุนเลยแหละ คิดมาแล้วเศร้าแต่ไม่แดกนะเราอ่ะ <laughs> แห่งกินยังเครียดตื้มครับ ยิ่งกินยิ่งซีเรียสไปอีก ไม่กิน คงจะได้แค่คำพูดแบบ ที่เราเว้าให้ลูกฟังนะครับตอน อนาคต นี่ล่ะตะเกียบพอเคยขับรถมูนี่ล่ะเงี้ยๆเงาๆนี่ล่ะไปกับบักหลาก็ได้ที่ได้เว้าให้ลูกฟังจังซี่แหละท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ถ้าลงจากคันนี้แล้วจะ ถ้าเป็นขายแล้วนะครับผมจะ ไปขับต่อหรือยังไง หรืออย่าเศร้าเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้คนรอซ้ำเติมก็เยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม <laughs> เมื่อมันว่า สิมีแต่คนปอบนะครับคนรอซ้ำก็เยอะครับว่าแล้วมึงอย่าห่าวหลายเอ้ยก่อน <laughs> เบิ่งเรื่องพวกอยู่บ้านนะ คนรอซ้ำก็เยอะครับ ยามจนก็มั่งมีครับยามมีไอ้อะไรนะยามจนก็ย่ำยียามมีก็อิจฉาอะไรประมาณนี้นะ มันเข้ากับคำสุภาษิตเพิ่นว่าอีหลีนะครับ <laughs> ไม่ว่าแล้ววะ นะครับ นี่ขาขึ้นขาลงครับ แต่รู้สึกว่าผมน่าจะลงนะช่วงปีนี้น่าจะ ลงเลยแหละอายุ32ปี นะครับตอนนี้32ปีขาลงผมเราอะ32ไป32แล้วตอนนั้น32แล้วครับ ขออนุญาตจ่ายค่าทางด่วนก่อนนะครับ อายุ32ปีครับ ขาลงครับ <laughs> น่าจะได้ <sighs> นะครับ ถ้าสมมุติเจ้ามาดู เจ้า เดี๋ยวนี้ตัวเลือกมันมีอยู่หลายเจ้าขนาดเลยครับ เจ้าที่เขาเจ้ามาเบิ่ง ขออนุญาตจ่ายค่าทางด่วนก่อนครับท่านผู้ชมแป๊บนึงครับ ก็ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ยัง ส่งเข้ามาให้ผมนะครับ ที่ยัง มีการปลอบใจคอมเมนต์ผมอ่านอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ผมยังไม่ได้ตอบนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปตอบนะครับตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผม นะครับโอ้ ครับนี่ครับขึ้นมานี่ก็ ชิดขวาครับ บัดตาเนี่ย เราต้องหาทางเข้าไปเลนขวาให้ได้นะครับ แต่อยู่เลนนี่มันเบียดเอาลงวุ่นเลยเด้ ต้องเอียงเอียงเข้าไปครับ ค่อยๆเข้าไป นี่ครับอยู่เลนนี้ก็พอแล้ว นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจมีคำพูดคำจาอะไรที่ผมพูดไม่เหมาะสมก็กราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ